ก็ถ้ามีเสียงฝนก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็อยู่ใน Roblox เหมือนเดิมนะครับ อยู่ใน map Blox Fruits นะครับ เมื่อวานเนี่ยจากการที่เรานะครับได้ทำการแจกผลปีศาจคนไปแต่มันก็ไม่สำเร็จนะครับ ทั้งเจอโปรทั้งโดนฆ่าทั้งโยนผลอะไรนะครับ ก็คือสุดท้ายไม่ได้แจกเลยสักคนนะครับ เมื่อวานแต่ว่าวันนี้นี่ก็มาแก้มือนะครับ จะมาแจกผลให้ได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็เป็นคนดีอยู่แล้วนะครับ ทุกคน โอเคก็มีผู้เล่นใหม่เยอะเลยนะครับ ตรงนี้มีอยู่สองคนเลยนะครับเนี่ยโอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยขอไปสุ่มผลก่อนละกันนะครับ ซึ่งเกาะสุ่มผลอยู่เกาะนู้นนะครับ ทุกคน เออเดี๋ยวผมจะนั่งอันนี้ไปเว้ย นี่เรือหางยาวคลองแสนแสบ <laughs> โคตรเฟี้ยวนะครับ ฝากกดไลค์ถึงห้าสิบไลค์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และใครยังไม่ได้กดติดตามนี่ฝากกดด้วยนะครับ โอเค คนที่กดติดตามแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับผม Umarubuxshop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่จุดห้า ถึง rate เจ็ดจุดห้า และระบบ วี ไอ พี Server มีถึง rate หก และยังมีรับกดผลปีศาจแบบ auto ที่จะเข้ารหัสคุณผู้ชมเนี่ยอย่างรวดเร็วเลยนะครับ มีระบบรับกด game pass ด้วยนะครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ game pass ได้ราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับ และมีบริการมากมายนะครับ อีกในเว็บนะ คุณผู้ชมก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมร้าน Umarubuxshop ครับผม หากใครกำลังหาร้านสุ่ม wallet และสุ่มรหัสต้องร้านนี้เลยนะครับ คนดู BedZone ดอท เน็ต นะครับ การสมัครสมาชิกคุณผู้ชมก็สามารถเชื่อมกับเฟซหรือว่าจะสมัครเองก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะเลือกสมัครเองนะครับ ผมก็จะสอนเติมเงินในระบบอั่งเปาเพื่อเอาเงินไปสุ่มของนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการเติมตามรูปตามขั้นตอนภายในเว็บเลยนะครับ คนดู แล้วก็ให้เรานำลิงก์ที่ได้มาใส่เพื่อเป็นการเติมเงินนะครับ ตอนนี้ผมก็เติมเงินมาแล้วนะครับ คนดูก็จะมีทั้งสุ่ม wallet สุ่มของ Free Fire สุ่มของ Roblox นะครับ ผมจะมาเล่นสุ่ม wallet คูณสองนะครับ แต่เราเริ่มสุ่มมาเลยดีกว่าครับ รอบแรกผมได้มาเป็นหนึ่งถึงเก้าเครดิต เดี๋ยวผมจะสุ่มรอบสองเลยนะครับ เฮ้ยเราได้มาหนึ่งร้อยนะครับทุกคน ตอนนี้เครดิตผมก็เหลืออยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะสุ่มอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้อะไรนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทักเพจเลยแล้วกันนะครับทุกคนว่าผมได้อะไรนะครับ ผมก็จะให้ข้อมูลกับแอดมินเขาไปนะครับ และแอดมินเขาก็ทำการเติมให้เราเลยนะครับคนดู ตอนนี้แอดมินก็ได้เติมให้เราแล้วนะครับ ผมใครอยากเล่นลิงก์เว็บอยู่ข้างล่างเลยนะครับ ผมทุกคนครับ ตอนนี้นี่ก็มาถึงเกาะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาสุ่มเลยดีกว่านะครับ ว่าจะได้อะไร แม่งเอ้ยแชงไม่เกิดจบละ ตอนนี้มีตังค์อยู่สามล้านแปดนะครับ ไม่ได้ฟาร์มเพิ่มเลยนะทุกคน โอเคเรามาสุ่มเลยดีกว่านะครับ แม่งผลกระจอกอีกแล้วว่ะ เมื่อวานก็กระจอกนะครับ เมื่อวานผมได้มาเป็นผลเออสไปใช่ไหม วันนี้ได้มาผลบอมเว้ยนะครับ โอ้ แม่งดวงทุเรศเกินนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปดูที่เกาะแรกดีกว่านะครับ เพราะว่ามีเรือผู้เล่นใหม่อยู่นะครับ แล้วเมื่อกี้ก็ผู้เล่นใหม่ก็มาแล้วด้วยนะครับ ทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดคือผู้เล่นใหม่นะครับ โอเคนะครับ มาเดี๋ยวเรามาให้ผลเขาเลยดีกว่านะครับ ให้แบบว่าผลติดตัวอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็คนนี้นะครับกวินนะครับ ทุกคน โอเค เราจะให้ผลเขาเลยดีไหมอ่ะ เขาจะเอาหรือเปล่า ผมจะให้ผลเขาเลย โอเคนะครับ ผมจะโยนผลไว้เลยนะครับ นี่นะครับผมให้เขาไปแล้วเขาน่าจะไม่กินหรือเปล่าอันนี้ก็เรื่องของเขานะครับเพราะว่าผลมันกระจอกนะครับเขาจะกินหรือไม่กินนี่ก็เรื่องของเขาเถอะนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกรหัสหนึ่งดีกว่าว่าเราเนี่ยจะแจกผลอะไรนะครับ
A few minutes later.
ในตอนนี้ก็อยู่อีกที่เซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาแจกเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นนี้ต้องทำการไปกรอกสุ่มผลก่อนเพื่อนผมก็มีตังค์สิบแปดล้านเท่าเดิมนะครับแต่แม่งก็เยอะกว่ารหัสผมอยู่ดีนะครับมีคนค่าหัวอยู่ที่ศูนย์ แล้วก็ห้าพันก็ถือว่าเยอะเลยนะทุกคนเออฮะมันเยอะยังไงวะกูงงหรือเปล่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มเลยดีกว่านะครับไม่รู้ว่ามันสุ่มไปหรือยังนะครับ ได้มาเป็นไอ้ผลเชี่ยนี่อีกแล้วนะครับผลบอมกูได้ให้สองรหัสติดเลย อ้าวโคตรเกลือเลยโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปที่เกาะกลางเลยดีกว่านะครับไม่ใช่เกาะกลางสิเกาะเริ่มต้นนะครับเพื่อทำการหาคนแล้วก็ให้ผลนะครับเพราะว่าเผื่อเขาไม่มีผลผมก็จะให้ไอ้ผล กระโปกเนี่ยครับกับเขานะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะเอาหรือเปล่านะอันนี้คืออีกเรื่องนึงนะครับอะ อะ ฮะ เขาวับไปไหนวะ อย่าบอกนะว่าเจอพระเจ้าอีกแล้วอะ เฮ้ย กูเจอพระเจ้าอีกแล้วบอนนี่ เขาออกไปนะครับตอนแรกเขามา ตรงนี้มั้งอยู่นี่ใช่ไหม แล้วเขาก็วาร์ปมาตรงนี้นะครับถ้าที่ผมเห็นแล้วก็มาข้างหลัง แล้วก็อยู่ดีก็ไปไหนเราไม่รู้นะครับแต่ออกไปแล้วนะครับแล้วก็เหลือค่าหัว ห้าพัน นะครับที่เราจะต้องไปหานะก็น่าจะอยู่เกาะนั้นนะครับเกาะเอ่ออะไรนะ มันคือเกาะบาร์กี้นะครับชอบลืมตลอดเลยอะมันเป็นเกาะโลกเทาอะทุกคนมันมันน่าจะเป็นเกาะโลกเทานะครับเกาะตอนที่เหมือนบาร์กี้จะไปประหารลูฟี่นะครับ โอเคก็เกาะนี้มีคนนะครับเพราะว่ามีเรืออยู่นั่นเองแล้วก็มีคนด้วยนะจริงๆนะครับแต่ว่าคือผลเขามันดีอยู่แล้วอะนะครับผล เอ่อโลเกียด้วยนะครับเป็นผลไอซ์นะครับโอเคงั้นผมจะไม่แจกอ่าเซิร์ฟนี้ละกันนะครับเราไปดูอีกเซิร์ฟนะครับแล้วเราเนี่ยจะไปให้ผลถาวรเขาดีกว่านะครับก็จะเป็นผลอะไรเนี่ยนะครับฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูที่เซิร์ฟถัดไปเลยดีกว่านะครับ
A few minutes later.
โอเคนะครับเซิร์ฟนี้ก็ค่าหัว สี่พัน นะครับทุกคนน่าจะอยู่เกาะนู้นเหมือนเดิมแหละนะครับ ก็ดูจากชื่อแล้วก็เออค่อนข้างจะเฟี้ยวเลยนะครับสำหรับคนค่าหัว สี่พัน ค่าหัวนี้ชื่อว่ากล้วยของสแตมนะครับทุกคน ชื่อโคตรเฟี้ยวนะครับกล้วยของสแตมห้าสิบห้านะครับโอเคนะครับเรามาดูดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนนะ อ้าวไม่ได้อยู่เกาะนี้นะครับทุกคนผมว่าอยู่เกาะนี้นะครับสรุปว่าไม่ใช่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอทำการฆ่าบอสก่อนดีกว่านะครับ โอเคแต่เราไปดูตรงอันนั้นเลยดีกว่านะครับตรงเกาะหิมะนะครับเผื่อจะอยู่หรือว่าเกาะกลางวะทุกคนเกาะกลางก็เป็นไปได้นะ คือเขาอาจอยู่เกาะกลางนะครับทุกคนไหนเดี๋ยวผมดูเกาะกลางหน่อยนะครับมีไหม เกาะกลางแม่งน่าจะไม่มีว่ะนะครับโอเคก็น่าจะเกาะนี้นะเกาะลิงนะครับไม่มีเลยเหรอวะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกาะนู้นเกาะสุดท้ายดีกว่านะครับ นี่ไงค่าหัวเขาก็เพิ่มนะครับไม่ได้ลดนะครับทุกคน แต่ก็ไม่มีนะเอออยู่ไหนกันวะเนี่ย แม่งกูหาไม่เจอเลยอะหายไปไหนวะตบบอสหน่อยโอเค อ้าวทุกคนหาไม่เจอ เดี๋ยวลองดูตรงเลลี่หน่อยนะครับว่ามีหรือเปล่าว่าแต่อยู่ตรงไหนวะอ๋อตรงนี้นะครับ นี่ไงตรงหยดน้ำนะครับการไปโลกใหม่นั่นเองนะครับทุกคนเออเดี๋ยวเราลองไปหานิดหน่อยนะครับปึ๊บเจ้าคุซันนะครับคือมันสามารถตีเราได้นะทุกคนแต่ว่าเราตีมันไม่ได้นะครับเผื่อใครที่แบบว่าซนเข้ามานะครับก็ออกไปซะ แม่งตบแม่งไม่ได้เลยนะครับหรือว่าเกาะทะเลทรายอ่ะมันคือตรงไหนวะทะเลทรายน่าจะตรงนู้นนะครับ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มันเกาะอันนี้นี่ว่าเกาะอะไรนะ เกาะเวลห้าร้อยอ่ะนะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่มแจกนะครับทุกคนก็คือผมจะนับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับแล้วผมก็จะเออกิฟต์ผลนี้ให้เลยละกันนะครับผลช็อปนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาทำการนับเลยดีกว่านะครับถ้ามันอยู่ที่คนไหนแสดงว่าคนนั้นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามานับเลยดีกว่านะครับเริ่มจากคนแรกนะครับ หนึ่งสองสามสามนี่ใช่ไหมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด แปดสิบเก้ายี่สิบฮะ มึงได้ในสแตมโอเคนะครับเราจะกิฟต์ให้เขาเลยละกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็กิฟต์ให้แล้วนะครับทุกคน โอเคนะก็สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ทำการให้ผลคนแล้วนะครับจากเมื่อวานที่เราไม่ได้ให้ใครเลยนะครับวันนี้ก็ให้ไปสองคนนะครับแต่ไม่รู้ว่ากินหรือเปล่านะครับโอเคก็สำหรับวันนี้เนี่ยใครชอบฝากกดไลค์ด้วยละกันขอห้าสิบไลค์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์หรือตามด้วยนะครับใครไม่ชอบก็พิมพ์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับที่เกม next time แล้วเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบายครับ